สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้สักเคลือบสีมะเกลือนะครับ ทรงมือสอดแกะลายกันลื่นหน้าหลัง พร้อมครอบไกอลูนะครับ ตัวนี้ใส่ชุด pcp ถังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นทรงมือสอดทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ มีรองแก้มสองข้าง โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.